การผสมอาหารสัตว์นะครับ แหล่งโปรตีนที่เราจะหาได้ก็มีด้วยกันอยู่ 2 แหล่งนะครับ 1 คือแหล่งโปรตีนจากพืช 2 คือแหล่งโปรตีนจากสัตว์นะครับ แหล่งโปรตีนจากพืชมีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่น กากถั่วเหลืองนะครับ กากถั่วลิสง เป็นต้นนะครับ แหล่งโปรตีนจากสัตว์มีอะไรบ้างก็อย่างเช่น ปลาป่นหรือเนื้อป่นนะครับ ซึ่งแหล่งโปรตีนทั้ง 2 แบบนี้ก็จะนิยมใช้ในการผสมอาหารสัตว์นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมารู้จักกับปลาป่นกันนะครับผม ปลาป่นก็คือแหล่งโปรตีนจากสัตว์นะครับ ก็ในปลาป่นก็จะมีกรดอะมิโนต่างๆนะครับ ที่เป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของสัตว์ แล้วก็เป็นแหล่งโปรตีนให้แก่สัตว์ ในส่วนของปลาป่นก็จะมีคุณภาพด้วยกันอยู่หลายแบบนะครับ อย่างเช่นปลาป่นโปรตีน 45 ปลาป่นโปรตีน 55 ปลาป่นโปรตีน 60 นะครับ แต่ที่นิยมใช้ก็จะเป็นปลาป่นโปรตีน 55 ครับ เพราะว่าหาได้ง่ายแล้วก็ได้รับโปรตีนที่มันสูงกว่า 45 นั่นเองครับผม สำหรับอัตราส่วนการผสมอาหารโดยการใช้ปลาป่นนะครับผม โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ปลาป่นในอัตราส่วนที่ไม่เกิน 10% ครับผม เพราะว่าถ้าการใช้ปลาป่นที่มากเกินไปนะครับ อาจจะทำให้อาหารมีกลิ่นหืน สัตว์จะไม่ค่อยกินนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ปลาป่นก็จะมีโซเดียมและฟอสฟอรัสค่อนข้างสูงครับ ซึ่งไม่เป็นผลดีแก่สัตว์มากนักครับผม ถ้าได้รับปริมาณที่มากเกินไปครับ สุดท้ายนี้นะครับ ปลาป่นก็อยู่ที่ผู้เลือกใช้และผู้ผสมอาหารสัตว์นะครับ ว่าจะเลือกใช้ปลาป่นเกรดใดโปรตีนเท่าใดนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความเหมาะสมของแต่ละท่านจะเลือกใช้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังจะหาปลาป่นไปใช้งานนะครับ หรืออยากได้ปลาป่นไปผสมเป็นอาหารสัตว์ ก็สามารถติดต่อสอบถามผมได้นะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศครับ เบอร์โทรติดต่อ 0932421274 เกรียงไกรอาหารสัตว์ยินดีบริการครับผม